สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเส้นมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งมีการปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าคู่เอกเดิมทีจะเป็นทางด้านก้องศึกเซวุชิปปิ้งนะครับกับจอมบักโจโคราชเป็นการป้องกันแชมป์นะครับล่าสุดนี้ถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงปรับเปลี่ยนคู่มวยตามรายการดังนี้นะครับคู่ที่หนึ่งก็จะเป็นทางด้านวาวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับจะพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสมัยตุลาหนึ่งเก้าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงแดงวอจักรวุฒิพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับถูกดึงมาเสริมแทนนะครับฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับและคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับถูกดันจากคู่ที่สองมาเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นลายพิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นลายพิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับดูที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆเลยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงคือวาวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับหรือว่าเพชรสายชนวอุระชานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสมหมายตุลาหนึ่งเก้านะครับหรือว่าเพชรน้ำยืนสิทธินายกอนงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวาวานี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสิบเจ็ดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีคุณทองอินแม่นสอนนารานะครับหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเสี่ยนกเขาบุญชัยเพชรฤทธิ์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับวาวานี่เป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกรุนแรงปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงวาวาก็มีชนะคะแนนหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนลูกปูสวงนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนวัชรพลววันทวีที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสมหมายนี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเทพพิทักษ์ตุลาหนึ่งเก้านะครับมีทางด้านเสี่ยเหน่งสอเทพพิทักษ์นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีอาจารย์เสมอน้อยนะครับสอสุมาลีนะครับเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับล็อกรัดฟัดตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับการแลกกาสวนสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสมหมายก็มีชนะคะแนนหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนลุงปู่สวงที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากนั้นก็มาแพ้คะแนนหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนลุงปู่สวงที่ เวทีช่องเจ็ดสีนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนลูกบิดสวนอาหารปีกไม้ที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับคู่นี้เทียบกันที่ฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีชื่อมวยก็ไม่แตกต่างมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดพูดไปถึงค่าย ฟิตซ้อมนะครับค่ายเก็บตัวบรรยากาศฟิตซ้อมผมดูว่าลูกมะขามหวานคู่ปั้มคู่ซ้อมน่าจะมีเยอะกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสมหมายนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่สอเทพพิทักษ์นะครับอยู่ที่เวทีภูธรดูว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมอาจจะมีน้อยกว่านะครับคู่นี้น่าจะใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับฝีไม้ลายมือฟอร์มการชกนะครับรวมไปถึงรูปร่างก็ใกล้เคียงกันนะครับชื่อมวยก็ไม่แตกต่างกันนะครับแต่ผมดูไปที่ค่ายมวยนะครับดูว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่านะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวาวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรสมหมายตุลาหนึ่งเก้านะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่เปิดหัวนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวาวานกเขากมสิบเอ็ดครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าไดมอนด์เก้าสิบแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับหรือว่าเพชรสี่หมื่นพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษนี่เป็นนักชกจากมหาสารคามวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการนะครับเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงวงในคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นหมัดศอกรุนแรงหน้าเสือบรรยากาศดีนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายสร้างของทีมงานคนจัดนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษนะครับมีชนะคะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ที่ตะวันนาบางกะปินะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้เสมอกับสมิงแดงวอจักรวุฒิที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับสามไฟล่าสุดนี้สามรสชาตินะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงแดงนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับมีทางด้านคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีเสียไก่วอจักรวุฒิเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับสมิงแดงฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยขวาครบเครื่องเหมือนกันนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตราย สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงแดงก็มีชนะคะแนนก้องพิชิตแดนเซนจูรี่นะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้าที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้เสมอกับเพชรวิเศษเพชรเกตเพชรที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับคู่นี้ฟอร์มการชกใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคยปะทะกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้เลยนะครับพิกัดก็พิกัดเดิมเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับวันนั้นชกกันน่าสนุกคู่ขี้มากๆเลยนะครับอาวุธนี่ก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษจะดูเหลื่อมๆนะครับแต่ว่าหน้าเสือบรรยากาศของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสมิงแดงนะครับหน้าเสือค่อนข้างจะร้อนแรงมากกว่ามวยเจ้าถิ่นนะครับเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยนะครับที่มวยเจ้าถิ่นนะครับหน้าเสือบรรยากาศเป็นรองมวยทีมเยือนอย่างสมิงแดงในไฟล่าสุดนะครับสุดท้ายก็เลยเสมอกันไปนะครับวันนั้นหน้าเสือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสมิงแดงค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับแต่อาวุธนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษเจ้าบ้านจะดูเหลื่อมๆด้วยซ้ำไปนะครับแต่สุดท้ายผลการตัดสินเป็นเสมอกันมาในไฟล่าสุดนะครับโปรโมเตอร์จึงไม่รอช้านะครับจับคู่นี้มารีแมตช์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เวทีเดิมแล้วก็พิกัดเดิมเลยนะครับวันนี้ถ้าหน้าเสือเป็นกลางๆครับเทียบกันที่อาวุธนะครับวันนั้นผมดูว่าอาวุธของทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษจะดูเหลื่อมๆด้วยนะครับแก้มือกันใหม่พิกัดเดิมเวทีเดิมนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่อาวุธดีกว่าหลากหลายกว่าอย่างเพชรวิเศษนะครับไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้นะครับหน้าเสือจะช่วยอุ้มทางด้านสมิงแดงอีกหรือเปล่านะครับแต่ดูผมดูไปที่ฝีไม้ลายมือแล้วก็อาวุธของทางด้านเพชรวิเศษวันนั้นดูเข้าตามากกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามนี่เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับหรือว่าปอเพชรสิริส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้มาเสริมแทนทั้งคู่นะครับมาเสริมแทนคู่เอกนะครับกองศึกกับจอบที่จะป้องกันแชมป์กับทางด้านจอมหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาคู่นี้มาใส่เป็นคู่ที่สามนะครับแล้วก็ขยับเอาคู่ที่สองมาเป็นคู่เอกแทนนะครับสลับกันนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่วัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีนะครับมีกำนันเจเรพงนุ่นนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงวุฒิกรนะครับ เสมอกับอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่นะครับที่จังหวัดพังงานะครับในศึกมวยไทยเกาะยาวใหญ่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาชนะทองพูนสอเจ้าเล็กเมืองนนท์นะครับที่เวทีตะวันนานะครับล่าสุดนี้มาแพ้เพชรสยามจอพัทยากิราสุรินนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็สามรสชาตินะครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับมาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับมีเสี่ยไก่เสี่ยตั้มกิรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับทางด้านทศกัณฐ์ฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับตีนหน้าแรงเตะหนักต่อยแรงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหลักเหลี่ยมดีเลยนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ก็มีแพ้คะแนนโชคดีแม็กจันดีนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาแพ้คะแนนพลอยขาวสอสละชีพนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับแล้วก็เล่นงานเอาชนะคะแนนทางด้านวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ที่ช่องเจ็ดสี่ที่ฟอร์มกำลังสดนะครับต้องบอกว่าวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่ก็จริงนะครับแต่ว่าวันวิเศษนี่ต้องบอกว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับก็มาถูกทางด้านทศกัณฐ์นะครับ เล่นงานจนหยุดสถิติชนะรวดของวันวิเศษได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับในไฟต์ล่าสุดถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์นี่โชว์ฟอร์มไว้ไฟต์ล่าสุดสวยมากๆหักปากกาเซียนเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทศกัณฐ์นะครับมีแพ้สองไฟต์แล้วก็ชนะหนึ่งไฟต์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่คี่สูสีนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมายนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์จะดูมาก่อนนะครับจะดูมาก่อนนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงรูปร่างสรีระส่วนสูงนี่ก็ต้องเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับเป็นมวยรูปร่างดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ยังมองว่าวุฒิกรน่าจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับ แต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนี่น่าจะเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์น่าจะดูชื่อมวยมาก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะต้องมาเจอกับวุฒิกรที่สูงสูงยาวๆก็จริงนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนะครับก็เล่นงานทางด้านวันวิเศษที่สูงยาวกว่านะครับไฟล่าสุดนี้วันวิเศษก็ยาวกว่าสูงกว่าทางด้านทศกัณฐ์นะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับทศกัณฐ์เล่นงานทางด้านวันวิเศษนะครับก็ สิ้น เล่นงานซะทางด้านวันวิเศษพ่ายแพ้ไปแบบราบคาบเลยนะครับก็สูงยาวกว่าก็จริงนะครับวันนี้ก็มาเจอคู่ต่อสู้ที่สูงยาวเหมือนกันนะครับอย่างวุฒิกรนี่ก็สูงยาวกว่าลอยกว่าอีกนะครับแต่ก็ยังถ้าพูดถึงไฟสุดท้ายของทั้งคู่นะครับไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงทศกัณฐ์ ก็ฝ่ายแดงวุฒิกรนะครับชกไว้ไม่ค่อยดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทศกัณฐ์ในไฟสุดท้ายชกไว้ค่อนข้างจะเข้าตาติดตาเลยนะครับโชว์ฟอร์มสวยนะครับไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทศกัณฐ์จะฟอร์มดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่าก็จริงนะครับแต่ฝีไม้ลายมือนี่ไม่เป็นรองแน่นอนนะครับล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มไว้สวยด้วยนะครับเล่นงานนักมวยตัวสูงๆยาวๆอย่างวันวิเศษถ้าสิ้นชื่อไปเลยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาชนะวุฒิกรนะครับส่วนน้ำทานคีรีนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์มินิฟลายเวทนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์ก็คือเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับหรือว่าเมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่นครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับหรือว่าเดวิดมอทัศนัยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยนะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสี่ยนกเขาบุญชัยเพชรฤทธิ์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็เป็นผู้จัดการของทางด้านเพชรฤทธิ์ นกเขากมสิบเอ็ดฝ่ายแดงนะครับ ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนขวางค้ำแทงรุนแรงนะครับหมัดศอกอันตรายสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับก็มีชนะคะแนนแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเอาชนะคะแนนแก้วนาคาก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์มาครองได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปแพ้คะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชที่เวทีตะวันนานะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายจากเวทีเมืองกรุงไปเจ็ดเดือนนะครับเกือบครึ่งปีกว่าๆนะครับเจ็ดเดือนเลยนะครับกลับมาไฟล่าสุดก็แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนตุนเป๋ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับสามไฟล่าสุดนี้ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาภาแก้วนาคานะครับเป็นนักชกจากนครพนมนะครับวัยยี่สิบสี่ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่มอทัศนัยนะครับมีคุณทัศนัยรัตนวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีนายกขวัญนะครับนายกสุพนีโพสุนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับให้การสนับสนุนร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนบวรศิริคุณากรกุลนะครับช่วงหลังๆนะครับทั้งสองท่านนี้ก็จะมาให้การสนับสนุนนะครับนักมวยที่ใช้สีเสื้อนะครับอบจนครพนมนะครับแก้วนาคานี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงตีนหน้าเร็วนะครับอาวุธหนักแรงนะครับวงในปั้มตีรุนแรงหมัดศอกคมนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยนะครับชนะคะแนนทางด้านพุทธน้ำดื่มมือเจ็ดหมีเจ็ดเจ็ดนะครับที่เวทีราชเวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชที่เวทีตะวันนานะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนกุมารเวททอทอตอกุดน้ำใสนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรไปที่นครพนมสามไฟล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับประมาณเดือน มิถุนายนปีหกห้ากลางปีที่ผ่านมานะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นนี้เลยนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับที่เอาชนะแก้วนาคาอบจนครพนมไปได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโดยมีแชมป์มินิฟลายเวทนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์มีที่ช่องเจ็ดสีเป็นเดิมพันด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาฟอร์มสดฟอร์มแรงขึ้นมานะครับแล้วก็ชกต่อเนื่องเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี้จะชกอยู่หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับล่าสุดนี้ชกไว้หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับวันนี้มาชกหนึ่งร้อยห้าต้องบีบมาชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับก็ดูวันชกอีกทีหนึ่งนะครับว่าน้ำหนักมาลดหน้าตาชั่งเยอะหรือเปล่านะครับน้ำหนักมาสวยหรือเปล่าถ้าน้ำหนักมาดีก็ถือว่า น่าลงทุนนะครับเพราะว่าแก้วนาคาช่วงหลังๆชกต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็ฟอร์มสดด้วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์เพชรฤทธิ์นะครับ พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์น่าจะเป็นพิกัดธรรมชาติไม่บีบมากนักนะครับแล้วก็ได้เปรียบสรีระส่วนสูงด้วยนะครับแต่สภาพร่างกายเป็นรองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หายไปเจ็ดเดือนเลยนะครับหายจากเวทีเมืองกรุงไปเจ็ดเดือนนะครับกลับมาหายใจไว้เพียงไฟเดียวนะครับในไฟล่าสุดนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยนะครับผมก็ยังดูว่าร่างกายน่าจะเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้นะครับก็ได้ได้เสียกันคนละหนึ่งอย่างนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายฟอร์มการชกนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับแต่ดูว่าน้ำหนักนี้อาจจะบีบไปพอสมควรหรือเปล่านะครับก็ต้องดูวันชกจริงหน้าตาชั่งว่าลดเยอะหรือเปล่านะครับถ้าน้ำหนักมาสวยๆก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับเพราะว่าร่างกายดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านแชมป์นี่ น้ำหนักธรรมชาติแน่นอนนะครับแต่ว่าร่างกายเป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้ได้ใหญ่นะครับเจ้าของแชมป์ก็ดูได้ใหญ่นะครับแต่สภาพร่างกายเป็นรองนะครับแต่วันนี้ขอฟันธงไปก่อนนะครับไปที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับถ้าน้ำหนักวันชกจริงหน้าตาชั่งไม่ลดมากนะครับน้ำหนักสวยๆนะครับก็น่าลงทุนนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆอบจนครพนมนะครับถ้ามาชกที่เวทีช่องเจ็ดสีหน้าเสือจะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะครับแพ้ยากนะครับอบจนครพนมถ้ามาชกที่เวทีช่องเจ็ดสีแพ้ยากนะครับถ้าน้ำหนักช่วง วันชกจริงนะไม่ลดเยอะหน้าตาชั่งนะครับน่าลงทุนนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดแล้วก็คว้าแชมป์มินิฟลายเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับแต่ว่ามาเช็ควันชั่งอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นขอชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับ คู่เอกนะครับมวย คู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ